สวัสดีครับนักเรียนทุกคน พบกันอีกครั้งนะครับกับเรียนคณิต by ครูนุก และในวันนี้ครูนุกจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่อง การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเนื้อหานั้น เรามาศึกษาตัวชี้วัดและจุดประสงค์การเรียนรู้กันก่อนนะครับ ตัวชี้วัดค 1.1 ป 4/11 แสดงวิธีการหาคำตอบของโจทย์ปัญหา 2 ขั้นตอนของจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 และ 0 จุดประสงค์การเรียนรู้นะครับ เพื่อให้นักเรียนสามารถวิเคราะห์โจทย์ปัญหา หาคำตอบของโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบของจำนวนนับที่มากกว่า 100,000 ได้นั่นเอง นักเรียนพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มกันเลยโจทย์ปัญหาการบวกและการลบ ข้อที่ 1 มะนาวเดินทางไปจีนเป็นระยะทาง 2,244 กิโลเมตร ต่อมาเดินทางต่อไปญี่ปุ่นเป็นระยะทาง 3,045 กิโลเมตร และเดินทางไปฟิลิปปินส์เป็นระยะทาง 3,070 กิโลเมตร มะนาวเดินทางเป็นระยะทางทั้งหมดกี่กิโลเมตร ขั้นตอนที่ 1 นะครับ เราจะมาวิเคราะห์โจทย์ปัญหากันก่อน เริ่มจากสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ นั่นก็คือ มะนาวเดินทางไปจีนเป็นระยะทาง 2,244 กิโลเมตร เดินทางต่อไปญี่ปุ่นเป็นระยะทาง 3,045 กิโลเมตร และเดินทางไปฟิลิปปินส์เป็นระยะทาง 3,070 กิโลเมตร ต่อไปวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์ถาม นั่นก็คือมะนาวเดินทางเป็นระยะทางทั้งหมดกี่กิโลเมตร ต่อมาขั้นตอนที่ 2 นะครับ จะเป็นเกี่ยวกับการวางแผนและแก้ปัญหานะครับ เรามาเริ่มที่ขั้นตอนที่ 1 ในการทำโจทย์ข้อนี้นะครับ มะนาวเดินทางไปจีนใช้ระยะทาง 2,244 กิโลเมตร ต่อมาให้เดินทางไปญี่ปุ่นก็เป็นระยะทาง 3,045 กิโลเมตร แต่โจทย์ข้อนี้ถามว่ามะนาวเดินทางเป็นระยะทางทั้งหมดกี่กิโลเมตร ดังนั้นระยะทางจากจีนและญี่ปุ่นก็จะต้องนำมารวมกันนั่นเอง ก็จะได้เป็นคำตอบในขั้นตอนที่ 1 ต่อมาขั้นตอนที่ 2 เราจะนำระยะทางจากจีนกับญี่ปุ่นที่รวมกันแล้ว มาบวกเพิ่มกับของฟิลิปปินส์นั่นเอง เพราะว่าโจทย์ถามว่าระยะทางทั้งหมดมีกี่กิโลเมตร ดังนั้นต้องรวมกันทั้ง 3 ประเทศก็คือจีน ญี่ปุ่น แล้วก็ฟิลิปปินส์นั่นเองครับ ขั้นตอนที่3นะครับจะเป็นการแก้ปัญหา เรามาเริ่มจากการเขียนประโยคสัญลักษณ์กันก่อน จะได้ว่าวงเล็บ 2,244 ก็คือระยะทางไปจีน บวก 3,045 คือระยะทางไปญี่ปุ่น และบวกกับ 3,070 คือระยะทางไปฟิลิปปินส์นั่นเอง ต่อมาวิธีทำบรรทัดแรกเราจะเขียนว่า มะนาวเดินทางไปจีนเป็นระยะทาง 2,244 กิโลเมตร ต่อไปบรรทัดที่ 2 เขียนว่าต่อมาเดินทางต่อไปญี่ปุ่น เป็นระยะทาง 3,045 กิโลเมตร เราจะนำมารวมกันใช่ไหมครับ ดังนั้นก็ใส่เครื่องหมายบวก รวมระยะทางไปจีนและญี่ปุ่น 5,289 กิโลเมตรนั่นเอง ต่อมาเดินทางไปฟิลิปปินส์เป็นระยะทาง 3,070 กิโลเมตร ก็นำไปบวกเพิ่มนั่นเอง จะได้ว่ามะนาวเดินทางเป็นระยะทางทั้งหมด 8,359 กิโลเมตรนั่นเองครับ ต่อไปนะครับจะเป็นขั้นตอนที่ 4 คือการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบนั่นเอง ซึ่งเราทราบแล้วว่ามะนาวเดินทางไปจีน ญี่ปุ่น และฟิลิปปินส์เป็นระยะทางทั้งหมด 8,359 กิโลเมตร ดังนั้นคุณครูจะทำโดยการคิดย้อนกลับในการตรวจสอบคำตอบของข้อนี้ โดยนำระยะทางทั้งหมดคือ 8,359 ลบด้วยระยะทางที่มะนาวเดินทางไปฟิลิปปินส์ก็คือ 3,070 กิโลเมตร จะได้คำตอบเท่ากับ 5,289 ก็คือเหลือระยะทางจากจีนไปญี่ปุ่นตรงกับ 5,289 กิโลเมตร ซึ่งตรงกับที่เราแสดงวิธีทำเมื่อกี้นั่นเอง ต่อไปคุณครูก็จะนำระยะทางที่มะนาวเดินทางไปญี่ปุ่น ลบออกจากระยะทางที่เหลือ ก็คือจะได้ว่า 5,289 ลบด้วย 3,070 เท่ากับ 2,244 นั่นก็คือจะเหลือระยะทางที่มะนาวเดินทางไปประเทศจีน ตรงกันกับโจทย์นั่นเอง ดังนั้นแสดงว่าคำตอบที่เราหามานั้นมีความสมเหตุสมผล และก็มีความถูกต้องนั่นเองครับ โจทย์ปัญหาข้อที่ 2 นะครับ บริษัทเชอรี่มีรายได้เดือนละ 2,580,080 บาท บริษัทแตงโมมีรายได้มากกว่าบริษัทเชอรี่ 1,009,500 บาท บริษัทส้มจี๊ดมีรายได้น้อยกว่าบริษัทแตงโม 502,800 บาท บริษัทส้มจี๊ดมีรายได้กี่บาท ขั้นที่1นะครับคือการวิเคราะห์โจทย์ปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนดให้คือ บริษัทเชอรี่มีรายได้เดือนละ 2,580,080 บาท บริษัทแตงโมมีรายได้มากกว่าบริษัทเชอรี่ 1,009,500 บาท บริษัทส้มจี๊ดมีรายได้น้อยกว่าบริษัทแตงโม 502,800 บาท สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ บริษัทส้มจี๊ดมีรายได้กี่บาท ต่อไปเป็นขั้นตอนที่2คือการวางแผนและแก้ปัญหา เริ่มจากขั้นที่1เราทราบรายได้ของเชอรี่คือ 2,580,080 บาท และรายได้ของแตงโมนั้นเรายังไม่ทราบ แต่โจทย์กำหนดมาให้ว่ามีมากกว่าบริษัทเชอรี่อยู่ 1,009,500 บาทเอง ดังนั้นส่วนที่เกินออกไปก็คือส่วนต่างที่บริษัทแตงโมมากกว่าของเชอรี่นั่นเอง ดังนั้นหากต้องการทราบรายได้ของบริษัทแตงโม ก็จะนำรายได้ของบริษัทเชอรี่คือ 2,580,080 บาท มารวมกับ 1,009,500 บาท ก็จะได้รายได้ของบริษัทแตงโมนั่นเอง ต่อไปขั้นตอนที่2เราก็จะนำรายได้ของบริษัทแตงโมที่ทำจากขั้นตอนที่1นั้น มาเปรียบเทียบกับรายได้ของบริษัทส้มจี๊ด ซึ่งโจทย์กำหนดมาว่าบริษัทส้มจี๊ดมีรายได้น้อยกว่าบริษัทของแตงโมอยู่ 52,800 บาท ซึ่งหากเราต้องการจะทราบว่ารายได้ของบริษัทส้มจี๊ดมีเท่าไหร่นั้น เราก็จะนำรายได้ของแตงโมมาลบกับส่วนที่บริษัทแตงโมมากกว่าของส้มจี๊ดก็คือลบด้วย 52,800 บาทเอง ก็จะได้รายได้ของบริษัทส้มจี๊ดนั่นเองครับขั้นตอนที่3นะครับ การแก้ปัญหา เริ่มจากการเขียนประโยคสัญลักษณ์ก่อน จะได้ว่าวงเล็บ 2,580,080 บาท นำมาบวกกับ 1,009,500 บาท และนำมาลบกับ 52,800 บาท เท่ากับสี่เหลี่ยมนั่นเอง ดังนั้นวิธีทำของเรา บรรทัดที่1คือบริษัทเชอรี่มีรายได้เดือนละ 2,580,080 บาท บรรทัดต่อไปบริษัทแตงโมมีรายได้มากกว่าบริษัทเชอรี่ เท่ากับ 1,009,500 บาท นำทั้ง2ตัวนี้มาบวกกันนะครับ ก็จะได้เป็นรายได้ของบริษัทแตงโม ดังนั้นจะเขียนว่าบริษัทแตงโมมีรายได้ 3,9,580 บาทนั่นเอง ต่อไป บริษัทส้มจี๊ดมีรายได้น้อยกว่าบริษัทแตงโม 502,800 บาท ดังนั้นจะนำมาลบออกนะครับ ก็จะได้เป็นรายได้ของบริษัทส้มจี๊ดนั่นเอง ดังนั้นจะเขียนว่าบริษัทส้มจี๊ดมีรายได้ 3,086,780 บาท เป็นคำตอบของข้อที่ 2 นั่นเอง ต่อไปเป็นขั้นที่ 4 นะครับ ในการตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ซึ่งคุณครูจะใช้วิธีการคิดย้อนกลับในการตรวจสอบคำตอบในข้อนี้นะครับ ซึ่งเรามาดูที่โจทย์ที่บอกมาให้ก่อน บอกว่าบริษัทของส้มจี๊ดมีรายได้น้อยกว่าบริษัทของแตงโม 52,800 บาท เราจะหาได้จากรายได้ของบริษัทแตงโมลบด้วยรายได้ของบริษัทส้มจี๊ดจากที่เราแสดงวิธีทำมาเมื่อกี้นั่นเอง จะได้ว่า 3,589,580 ลบด้วย 3,086,780 เท่ากับ 502,800 บาทนั่นเอง ต่อมาโจทย์บอกว่าบริษัทของแตงโมมีรายได้มากกว่าบริษัทเชอรี่ 1,009,500 บาท ดังนั้นเราจะนำรายได้ของบริษัทแตงโมมาลบกับรายได้ของบริษัทของเชอรี่นั่นเอง จะได้ว่า 3,589,580 ลบด้วย 2,580,080 เท่ากับ 1,009,500 บาท ซึ่งตรงกับโจทย์ด้านบนที่เขากำหนดมาให้นั่นเอง ดังนั้นคำตอบในข้อนี้มีความสมเหตุสมผลและก็ถูกต้องนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับนักเรียนทุกคนสำหรับการเรียนเรื่องการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ ครูนุกหวังว่านักเรียนทุกคนจะนำความรู้ที่ได้ไปทำแบบฝึกหัดได้อย่างถูกต้องนะครับ ขอให้นักเรียนทุกคนมีความสุขกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์นะครับ และพบกันใหม่ครั้งหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ